อย่าเพิ่งเปิดตาที่สาม ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ เพราะชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สมองคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ การเปิดตาที่สามจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่แย่ๆอยู่ โรคร้ายรุมเร้า ความเครียด ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ตกต่ำ คุณภาพชีวิตที่แย่สุดๆ มาเรียนรู้เทคนิคสมาธิวิทยาศาสตร์ เพื่อช่วยให้คุณสร้างชีวิตที่ดีขึ้นในทุกด้านกับคอร์สออนไลน์ ปูพื้นฐานสมาธิวิทยาศาสตร์ รุ่นที่ 11 กับอาจารย์สินี ไร้ท์ Master Neurobiology Specialist ลูกศิษย์สายตรงของ Dr. Joe Dispenza เมื่อคุณเข้าใจการทำงานของสมองและตาที่สาม คุณจะรู้ว่ามีพลังงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ตามที่คุณต้องการ รีบลงทะเบียน แล้วพบกัน 26 กรกฎาคม 67